สวัสดีครับ มาอัปเดตอาการยายตอนเช้านะครับ เมื่อคืนก็ นอนเบ่งลุก ก็ประมาณดึกนะครับจนถึง6 ทุ่มหรือตี 1ทีนี้ก็น่าจะถ่ายก็น่าจะออก ก็ออกแบบ เละมาเลยนะครับเละมีกลิ่น นะฮะ เละเป็นน้ำ น่าจะยาน่าจะออกฤทธิ์ ช่วงดึกนะครับ ตอนนี้ก็มี เช้าก็ การก็สดใสอยู่นะครับ คือน่าจะเบ่งแล้วออกเยอะแล้วน่าจะมีนี่หน่อย เช้านี้ผมก็จะให้ยา บำรุงเลือดนะครับอันนี้ผมจะให้ยาแค่บำรุงเลือดเพราะว่าเมื่อวานได้รับยา พวกขับพวกอะไรเยอะเยอะแล้วนะครับวันนี้ผมแค่จะให้บำรุงเลือดเฉยๆ
สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านนะคะ วันนี้ก็มาตัดหญ้าให้ยายนะคะหญ้าที่ปลูกไว้นะคะ ค่ะกำลังอ่อนพอดีเลยนะคะ ส่วนที่ตัดได้ก็ตัดให้กินก่อนนะคะ แล้วก็ รดน้ำนะคะ ก็จะแตกขึ้นมาใหม่นะคะ กำลังสวยเลยนะคะ กระฝ่ายอหย่างพอควานตัวนั้น
ใส่หญ้า
<laughs> เจ้าก็บ่แบกเอาโลด
งานกินที่กัน
อ้าว เกี่ยวเร็วๆครับพ่อควานเร็วๆยายหิวอ้าวเร็วๆเร็วเร็ว
เบิ่งเกี่ยวเหรอ
<laughs> เร็ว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 
แต่งไปด้วย หญ้าหวานมันถ้าได้ขึ้นไม่เสีย เพื่อให้น้ำหญ้าหวาน
หญ้าหวานนะคะ คุณยายอร่อยไหมคะ
เร็ว
ค่ะคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะคะ เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะกราบขอบพระคุณคุณแม่ทุกๆท่านนะคะ ที่เมตตาคอย support คุณยายนะคะกราบขอบพระคุณทุกๆท่านเลยนะคะ สวัสดีค่ะ